สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เออเรามาดูหน่อนะอันนี้ไหลนะฮะไหลของอะโลเอ่อตัวนี้เขาเรียกว่าโคโลคาเซียนะฮะโคโลคาเซียนะเป็นพวกบอนเมจิกนะครับแล้วก็พวก เลมอนนะฮะอ่าจริงๆแล้ว บอนพวกนี้เลี้ยงในน้ำนะชอบที่แฉะนะครับชอบน้ำ อ่าแต่ว่า นะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะบอนเมจิกนะนะครับเมจิกหรือแบล็กเมจิกนะครับแบล็กเมจิกอาจจะดำแล้วก็เลมอนนะครับอ่าผมให้ดูนะอันนี้ อันนี้ แบล็กเมจิกนะครับแต่ว่า อ่าต้น หน่ออ่อนๆแบบนี้นะครับเขาก็ยังไม่ดำ ส่วนอันนี้เลมอนนะครับ เนี่ยเลมอน เลมอนลาม นะฮะนี่เลมอน นะ ก็เอาไหลฮะ <coughs> ตัดไหลไม่ชำนะ ก็ ตอนนี้ เขาสดชื่นมากเลย รอดทุกต้นนะครับ เลี้ยงง่ายนะฮะเลี้ยงง่ายมากๆเลยนี่เล็กๆนะนี่ใหญ่หน่อย เนี่ยเพื่อนๆครับนี่ก็ผสมผสานกันไปนะฮะทั้งเลมอนทั้งแบล็กเมจิกนะครับ แล้วก็เนี่ยเราจะเห็นนะฮะอันนี้ Coffee Cup นะครับ ก็จะเห็นแบบว่าเขางามขึ้นมากๆเลย เราจะขยายนะครับขยาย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 นะ เดี๋ยวจะขยายเยอะๆเลยครับเพื่อนๆครับอืมเนี่ยเพราะว่า ดูแล้วเพลินดีเห็นการเจริญเติบโตของของเขาครับ เราเห็นเลยว่ามัน สดชื่นนะครับ เป็นชีวิตที่ เกิดขึ้นนะฮะ ง่ายนะครับ เราเราได้เลี้ยงต้นแม่ไว้หลายต้นนะครับ ก็เลยแบบ วันนี้มาทำคลิปให้ดูเนี่ย นี่ครับ อันนี้อะไรฮะ อันนี้นะเลมอนเอออันนี้แบ็กเมจิกนะแบ็กเมจิกนะครับ เออ นะ ก็ เนี่ยครับ เราดู มา ดูดูแลเขานะเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันเพลินนะครับทำให้เราเนี่ย เรียกใจเย็นนะครับมีความสุขนะฮะเราเห็นการเติบโตของเขา นี่ครับเพื่อนๆ นี่ฮะ รอดทุกต้นนะครับบางทีก็จะมีอะไรฮะ มีเนี่ยมีหอยทากด้วย หยิบออก มันชอบมานั่งมากิน นะฮะ นี่นะ <laughs> หอยทาก เออ นี่เพื่อนๆครับ แล้วก็นี่นะครับอันนี้ก็ นี่ก็เริ่ม เริ่มงอกเริ่มรอดแล้วนะครับ ก็มาปักชำชำชำไว้แบบนี้ครับ ดินก็ไม่มีอะไรนะก็หน้าดินนะเอาหน้าดิน ตรงนี้อยู่ใต้ กอไม้ไผ่ด้วยนะครับก็จะมี ใบไม้ไผ่เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆครับ เนี่ย เนี่ย เขามีหลอดมีอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยความสวยงามครับ เนี่ย เนี่ยดูใบขึ้นมาแล้วนะ นี่ครับ อันนี้เนี่ย เขา ใบเหี่ยวก็จริงนะแต่แต่เราเห็นนะ เนี่ยไหลเขานะครับขึ้นมา นี่ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยมองให้เป็นศิลป์นะครับความสวย นี่ครับ นี่ เนี่ย ก็สดชื่นเขามีชีวิต ขึ้นมานะครับ สวยงามมาก นี่ครับ เนี่ย ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะก็มาเลี้ยงต้นไม้นะครับนี่ คอฟฟี่คัพนะครับ นี่ก็อันนี้ก็จะเป็น เต่าเกียดนะครับ งอกขึ้นมาแล้วเต่าเกียดนะฮะ เพราะฉะนั้น ที่เราเลี้ยงตรงนี้นะมันเป็นความเพลิดเพลินนะครับเพื่อนๆครับ เลมอนลาม โอ้โหใบ สวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ก็ใช่นะเลมอนลาม อืม มันเพลิน มีความสุข นะฮะได้เลี้ยงได้ ส่วนเรื่อง <coughs> เรียกว่าการตลาด ไม่รู้นะครับ เราก็จะขยายพันธุ์ตรงนี้นะฮะก็ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ อันนี้อะไรนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นบอนป่านะครับ เต่าเกียดเต่าเกียดนะครับอันนี้เพาะเมล็ดนะฮะเพาะเมล็ด เดี๋ยว ใบไม้ อ่ะนี่ครับเพาะเมล็ด เริ่มงอกแล้ว นี่ครับ อ่าเหมือนกันฮะนี่ นี่ก็เริ่มงอกขึ้นมานะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เขาเริ่มงอกขึ้นมา อืม อ่า งั้นก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพื่อน อันนี้เอา <coughs> จิ้มไป แล้วผมจะขยายต้นนี้ แบ่ง อืม แบ่งต้นนี้มา อ่า เนี่ย แบ่งต้นนี้ ลงกระถางใหม่ เล็กๆ นี่ นี่ โอเคเลย สวยเลยเห็นไหม สวยมากๆ นะยังมีหลายต้นเลยนะครับ ยังมี เดี๋ยวขยาย อันนี้เต่าเกียรตินะครับ เต่าเกียรติเดี๋ยวขยาย อืม อ่ะ อ่ะ ว่าแล้ว ก็จะใส่สามกระถางสามใบนี้ ในย้ายนี้ก่อน เนี่ย เคลียร์ตรงนี้ขึ้น เคลียร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงเบาๆนะครับ ดึงเบาๆเนี่ย นะครับ แล้วก็นี่ไปมือเลยครับ จิ้มเลยครับ อืม นี่นะครับ ได้แล้วนะนะครับ ไว้ในที่ อย่าโดนแดดนะครับ ตอนนี้กำลัง เรียกว่ากำลังอ่อน นะใช้มือเดียว นะครับ นี่ ง่ายดีนะครับ เต่าเกียดก็สวยดีนะครับ เป็นบอนป่า กินได้ด้วยนะ เต่าเกียดนะ อ่ะ ตั้งไว้ก่อน อ่ะ อันนี้นะครับ เหมือนกัน สวย อ่า นะครับ เพลินดีเห็นตั้งแต่งอกเลย ตั้งแต่เพาะเมล็ดขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ อีกหน่อยก็จะเติบโตนะ อ่ะ วางไว้ก่อน นี่ครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็แบ่งปันเนาะ ไว้ก่อนเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ ติดตามคลิปของเราต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ